สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมก่อนใน The Ghost Radio <laughs> แสงมันอาจจะเข้มไป โอ้แค่นี้แหละกำลังโอเค Good morning ครับ นี่อันนี้ก็เป็นข้าวเช้าของผม แล้วก็ไข่3ฟอง ทูน่า1กระป๋อง แล้วก็ ผัดทูน่าอีกครึ่งกระป๋อง ทั้งหมดนี้ก็มีโปรตีนเท่าไหร่วะ53 54เนี่ยมั้งโปรตีน50กว่าเลยมื้อนี้ เห็นหน้าตามันจืดๆอย่างเงี้ยมันอร่อยนะเว้ยส่วนโซเดียมก็ประมาณ400มั้ง400กว่า เมื่อวานไม่ได้ออกไปเลย วันไหนเป็นวันพักผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคน ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรลงมา ไหนดูทีดูซิยอดของช่องมันเป็นยังไง 1,538 คนแล้วเว้ยทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามผมนะครับ ผมมีหนวดไง ไว้หนวด เวลาแบบเผื่อมีลูกสาวจะได้แบบทำหน้าคนหูไงแกมาอยู่กับลูกสาวของฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะ หน้าดูแก่มากเลยหน้าโคตรโทรมหรือว่าเป็นเพราะการจัดไฟวะ เชื่อ ใช่ละเพราะการจัดไฟครับ มันจะเห็นพวกอย่างเงี้ยชัดขึ้น คือการทำคลิปของผมไว้รู้ไหมสิ่งที่ตอนเนี้ยสิ่งที่ลำบากมันคืออะไร นึกชื่อปกไว้ <laughs> เมื่อคลิปนี้ปกจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ คลิปชื่ออะไรดี บางทีมันไม่ใช่คอนเทนต์ทุกคน ในคลิปของผมมันเป็นไดอารี่ไง ซึ่งบางวันมันก็มี แล้วบางวันมันก็ไม่มี EP ที่53แล้วนี่หว่า อีก7 EP ก็จะครบ60แล้ว จริงๆอ่ะ วันที่20ก็ครบรอบ2เดือนแล้วนะเว้ย แต่เห็นที่คลิปมัน EP ที่53หรือวันที่53ก็คือนั่นแหละไอ้วันที่หายไปนั่นแหละคือวันพัก หมดละโอ้วันนี้ถ่ายจนจบเลย ก็ไม่รู้น่าจะถ่ายอะไรแล้ววันนี้นี่นั่งกินข้าวคุยยาวๆอเมริกาโยโย่ทุยอเมริกาโย่ตาอเมริกาโน่แบบชงเอง จริงๆมันขมนะเว้ยผมใส่ไซรัปไปนิดนึงประมาณ1ช้อนชาได้มั้งได้มันแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มกินได้เรื่อยๆตอนนี้ก็ระหว่างนี้ผมก็ ต้มไข่ ไว้ด้วย คือผมต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดนิดนึง แล้วก็ปิดเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นเกมรอแล้ว นี่ก็เป็นข้าวเที่ยงของผมครับ มื้อกลางวัน นี่ก็เป็นข้าวไข่2ฟองมันอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็หมูนี่ใช่อันนี้10บาทหมูเนี่ย10บาท อันนี้ก็10บาทนะครับไม่มีเวลาทำเลย วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปทำงานครับผมประหยัดหน่อยแล้วกันด้วยงบ30บาท <laughs> อร่อยจังวะไม่ได้กินนานแล้วมันอร่อยจังวะ อันนี้คือต้ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมใช้ชีวิตมาเว้ยผมไม่รู้ชื่อเมนูกับข้าวเลยเว้ยคือผมกินแต่ละอย่างผมไม่จำเมนูเว้ยอันไหนอร่อยผมก็กินอันไหนกินได้ผมกินหมดอ่ะ <laughs> ซึ่งผมเทน้ำออกหมดเลยนะน่าจะเหลือแค่เนี้ยที่มันเทไม่หมดมันได้ไหมแบบนี้มันทดแทนได้ไหมผมคิดว่าไอ้พวกโซเดียมน้ำตาลอะไรมันก็อยู่ในน้ำอ่ะเหลือนิดเดียวมันนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกกินกินไปเถอะ อะไรอ่ะทำไมไข่แดงมันสุกกว่าไข่ขาววะต้มไข่ยังไงวะเนี่ยทุกคนดูเดี๋ยวดูสภาพไข่ขาวดิรอบๆมันเหลวแบบมันเหมือนไข่ยางมะตูมอ่ะแต่ดูดิดูไข่ดิไข่แดงกลมดิกเลยสุกก่อนมันไม่ได้สุกแบบ หลอกตาเนี่ยมันสุกแบบจริงๆอ่ะดูดิ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน ผมถามหน่อยนะคือผมจะทำน้ำแบบชาดำเย็นกินได้ไหมแบบมันจะมีปกติมันจะใช้น้ำตาลได้ไหมทำให้มันหวานแต่ผมใส่แบบไซรัปได้ไหมอ่ะมันทดแทนกันได้ไหมของผมมันมีไซรัปหญ้าหวานมั้งที่ซื้อในโลตัส99 บาท มันสามารถทดแทนกันได้ไหมสมมุติถ้าผมเอานั่นน่ะไปทำชาดำเย็น โอเคครับทุกคน เจอกันตอนที่ผมออกกำลังกายเลย ลองละ ขี้เกียจถอด <laughs> โยนไปเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมเดิน cardio เลยเฮ้ยวันนี้ไม่ร้อนแสงกำลังดีแสงกำลังสวยโอเคตอนนี้ผมกดเริ่มไปแล้วมันบังผมกดเริ่มไปแล้วแล้วเราก็มาตบเลย ปึ๊บไปเริ่ม รอบแรกครับ ไปรอบที่สองแล้วครับ โอเครอบที่สามผ่านไปเอาเดินเร็ววันนี้คอเริ่มแห้งแล้ว รอบที่สี่หรือเปล่า เกือบลืม เกือบลืม ลืมแล้วว่ารอบที่อะไร ตอนนี้แดดเริ่มหายแล้ว ฟ้าเริ่มมืดแล้ว โอ้ 7:51 ทำไมมันมืดเร็วจังวะ ตึงตึง อ๋อ โอเค นี่ก็มืดแล้ว มันอาจจะดูสว่างเพราะกล้อง เดี๋ยวเอาอีกรอบนึง โอเค กดหยุดเลย กดหยุดละ นี่คือสรุปของ วันนี้ครับ วันนี้มันก็กินกาแฟมา ทำไมมันดูง่วงๆวะแดง หน้าแดงหรือหน้าดำไม่เนี่ยมันแยกไม่ออกเลย โอเค เดี๋ยวผมจะยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงแล้วค่อยกลับไปต้มไก่กิน โอเคครับทุกคน นี่ผมจะเติมเต็มไก่แห้งๆ เข้าไปในร่างกายของผมเป็นมื้อสุดท้ายของวันนะครับ นี่เลย โอ้ อย่างร้อนเลย ชีวิตในประเทศไทยทำไมมันถึงร้อนจัง อ๋อ ลงหน่อย อ๋อ โอเค อ๋อ <laughs> ผมจะไม่ซื้อไก่มาแช่เย็นแล้วเว้ย แม่งตอนมันแข็งอะต้มโคตรยากเลย เดี๋ยวจะซื้อแบบวันไหนอยากกินก็ซื้อมาชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะชิ้นหนึ่งมันก็จะตกประมาณ2ขีดพอดี 2หรือ3ขีดโดยประมาณ หน้าตาดู happy มากเลย <laughs> เฮ้ย กางเกงเก่าผมใส่ได้แล้วนะเว้ย อยากจะโชว์ แต่โคตรตึงเลย <laughs> มันมีเสื้อหลายตัวเลยที่ผมกลับไปใส่ได้ ตอนนี้เป้าหมายของผมคือการใส่ชุดมหาลัยได้เว้ย เพราะผมตัวใหญ่กว่าตอนที่เรียนมหาลัยเยอะเลย แต่ตอนนี้เริ่มได้ละ เริ่มได้ละ มันมีรูปที่ผมเรียนมหาลัยอยู่นะ นี่คือรูปนี้ครับ ใช่ ดูแบบดูเสื้อดิ ดูแบบมันหลวมๆปะ ดูแบบมันก็อ้วนแหละ แต่มุมมันได้ไง <laughs> เดี๋ยวผมก็จะทำคอนเทนต์ถ่ายรูปละ 1วันวันละรูป ไง ดีไหม ผมไปเจอโพสต์หนึ่ง มันเป็นรูปที่เขาถ่ายซิกแพคเว้ย ลงในกลุ่ม ซึ่งผมก็ดู แล้วผมก็แบบเกิดความสงสัยเว้ย ซิกแพคไม่เท่ากัน ทำไมซิกแพคไม่เท่ากันวะ ในภาพจำของเราเว้ย คือซิกแพคมันก็จะแบบ เป็นลอนเป็นลอนเรียงเรียงกันสวยๆเหมือนเม็ดข้าวโพดอะแต่พอเห็นบางคนแบบทำไมมันไม่เท่ากันวะ ผมเลยเกิดความสงสัยเว้ย ผมก็เข้าไปในพันทิป อ๋อ แล้วแต่ดวง <laughs> มันขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะ สมมติถ้าคนที่แบบเรียงสวยก็คือแบบเหมือนหน้าตาดีมาตั้งแต่เกิดอะอะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะนานหน่อยสำหรับผมไอ้เรื่องซิกแพคอะแต่มันก็แบบเราก็อยากเท่บ้างอะแบบถอดแอค โอ้โอ้เธอ <laughs> ขอแอคหน่อยครับ ทุกคนผมดีใจมากเลยนะทุกคนที่ทุกคนดูคลิปของผมอะไม่ว่าคนที่หลงเข้ามาหรือติดตามอยู่ คือคลิปตอนนี้คลิปผม ยอดวิว 1,200 คลิปแล้วครับทุกคน ดีใจดีใจที่มีคนเข้ามาดู คือทุกวันนี้ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้เว้ยชอบเปิดดูยอดวิวชอบเปิดดูยอดผู้ติดตาม มันแบบมีแรงอ่ะ มีแรงที่จะทำสักอย่างอ่ะ ในที่สุดผมก็กลืนมันหมดแล้วครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ไปเจอกันในวันพรุ่งนี้พอละแค่นี้ วันนี้นึกชื่อคลิปก่อนว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร โอเคครับทุกคนเจอกัน ในวันถัดไป